ครับ สวัสดีครับ FC และเพื่อนๆ ยูทูบเบอร์ครับผม และท่านผู้ชมทางบ้านครับผม วันนี้ปามาแอ่วตี้กาดนัดสันขยอมนะครับผม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ขณะนี้เวลาอยู่ตี้ประมาณ 4 โมงเกิ่งนะ 4 โมงแลงครับพี่น้องครับผม เตียวแอ่วกั๋นครับ
เอามาหน่อยเดียวแม่วันเนี้ย นี่ลาบแกงอ่อมเจ้า ป้ามากำลังเดินตัวมาถ่ายรูปป้าเนี่ย
อันนี้ไก่นึ่งพี่น้อง แม่เลี้ยงเพชรครับ วันนี้แม่เลี้ยงเพชร สวัสดีแม่เลี้ยงเพชรครับผม
สาธุ ได้เป๋นแม่เลี้ยงครับ
ครับ อุดหนุนแม่เลี้ยงเพชรได้ครับพี่น้องนะครับ หน้าโฮงเฮียนสันขยอมพอดีครับ มีต้มจืด มีฮังเลพี่น้อง ของกิ๋นบ้านเฮา แกงอ่อมก็มีนะครับ อะหยังพ่องพี่เพชร อะหยังพ่องล้ำเหลือ
โอ้ มีแกงหน่อ มีผัดขิง
ครับ แกงหน่อผัดขิงพี่น้องเนอะ เนี่ยครับ อุดหนุนได้
ต้มยำกุ้งให้ ไอ้เคยต้มยำกุ้งให้
อ๋อ ครับผม ต้มยำกุ้งพี่น้องเหย ครับผม เจิญได้เนอะครับ กู้วันอังคารนะแม่เลี้ยงเพชรเนาะ กู้วันอังคารพี่น้องเนอะ ตี้หน้าวัดสันขยอม เอ้ย หน้าวัดสันขยอม แล้วก็หน้าโฮงเฮียนสันขยอมตวยนะครับ ป้อเลี้ยงบิน สวัสดีครับ
ไลฟ์สด สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม เนี่ย ป้อเลี้ยงบินพี่น้อง ป๋าทูก็มีพี่น้อง ป๋าทูครับพี่น้องเอ๋ย นี่ก็อร่อยลำ ราคาบ่แปงครับ อร่อยและดีมีที่ไหน มีตี้ป้อเลี้ยงบินนะครับผม กับแม่เลี้ยงเพชรนะครับผม ครับ ขอบคุณครับผม ครับ
โชคดี
ครับผม
นะครับ มาก่อน แล้วก่อนได้ก่อนนะครับ แล้วไปให้ก่อน บ่ได้กินเด้อ
หน่อครับ หน่อ
ครับ หน่อหน่อต้ม
โอ้ หน่อต้ม
แจ่บ่อน้ำพุร้อน รับรองว่า
หวานหวานครับ ทางนี้ลูกจิ๊นพี่น้องเหยครับ ลูกจิ๊น ลูกจิ๊นปิ้งพี่น้อง รสหนักครับ มะขามมะแรงครับผม ผลไม้พี่น้องเหยครับ ผลไม้กับไปตังของหวานนะครับ ครับผม ไก่สด ไก่สดพี่น้องเนอะ ไก่สดครับ ไก่สด ตั๋ว 100 เดียวพี่น้อง บ่แปง ถูกหวยรวยเบอร์มาตังเพ เงินล้านอยู่ตังนี้ครับผม <laughs> เงินล้านมาตังแม่เลี้ยงนี่ เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย ไก่สดพี่น้องเนอะ ครับ สั่งเสื้อผ้าพี่น้องเอ๋ย เครื่องนุ่งห่ม โอ้ ราคาบ่แปงพี่น้อง 35 บาท สามตั๋ว 100 พี่น้องเนอะ ร้านนี้นะ เรียนเจิญ เรียนเจิญครับ รถนักพี่น้องเฮ้ย ครับสุดถ้อยยาวเหยียดพี่น้องเอ๋ยครับอันนี้คือกาดนัดครับสันขยอมนะครับผมตอนแรงนะครับ กลับมาแรงมารถนักครับพี่น้องเอ๋ย ครับข้ามกองกันเนอะครับ ตั้งเพเป็นตั้ง ก็เป็นตั้งบะเขือส้มพี่น้องเป็นหอมเป็นมันอลูนะครับ พริกแต้หอมเตรียมนะครับโอ้โหขิงก็มีครับพี่น้อง ผักไม้ไสเขือนะครับเนาะครับ ครับอันนี้เขียงหมูครับเขียงหมู เผือกหอมเผือกหอม อันนี้เป็นหมูปิ้งพี่น้องแหนมปิ้งนะครับครับผม ราคาแบบแปงครับผม ไม้เท่าไหร่ครับ10 บาทเนาะ5 บาท10 บาทพี่น้องเนอะราคาแบบแปงครับผม อุดหนุนก็ได้อันนี้ก็ไปตังกล้วยครับ ครับ ทางบนก็มาแล้วพี่น้องมืดทึบนะครับผม ครับทางบนก็มืดทึบมาละ ข้าวนึ่งก็มี สวัสดีครับแม่ทุม แม่ทุมคนงามสวัสดีครับ ครับอันนี้แม่ผมเนอะพี่น้องเฮ้ยอุดหนุนได้นะครับนี่มีจะใครหัว5 บาท ปลาทั่วก็มีหน่อก็มีครับสปะสปันกุอันปันเจือบะห้อยสีเสื้อบะแขวงกุลาบะเขือเจซ่าครับผมมีที่แผงแม่ทุมเนี่ยครับผมครับขอบคุณแม่ทุมครับ ครับอันนี้เป็นมะม่วงพี่น้องเนอะ ครับ ขนมปังนะครับผม ครับคำปันเบเกอรี่ครับผมพี่น้องอุดหนุนได้เนอะหน้าวัดสังกยอมครับกาดนัด ครับ กาดนัดกาดนัดวันอังคารนะครับ ครับอันนี้ไปตังบันนูนพี่น้องผลไม้ โรตีโรตีนะครับ โรตีก็มีครับถูกหวยเลยโจ้เขาได้เงินล้านมาร้านนี้ครับผมมีกู้ยังนะครับ เงินแสนเงินล้านมีนี่ครับผม ครับ ปลาทูครับผมนะฮะ นี่ก็ปลาสดครับ ครับ ปลานิลพี่น้องเอ๋ย ครับ เป๋นพริกแห้งนะพี่น้องเนอะ ครับ เสื้อผ้าครับผม ครับ อันนี้ไปตังไข่พี่น้องครับ ไข่ถุง 30 40 มีแล้วแต่เบอร์ครับผม ครับ ครับ 933 นะพี่น้องเนาะ หน้าวัดสันขยอมครับ อุดหนุนได้นะครับ กับไข่ครับผม ไข่บ่แปงครับ อันนี้เป๋นไปตังของทอดครับผม ครับ เป๋นหมูทอดนะครับพี่น้อง หนังไก่ทอดก็มีนะครับ มะนาวพี่น้อง มะนาว อันนี้ก็จะเป๋นกิฟต์ช็อปเนาะ ของใจ๊ส่วนตั๋ว ของใจ๊ในบ้านนะครับผม ทุเรียนครับผม ครับ ครับ อุดหนุนกั๋นได้พี่น้องเนอะ ทุเรียนครับผม ฮะ มันนี่มาตังผลไม้ ทุเรียน มะม่วงครับผม ครับ มีมะม่วง มีเงาะนะครับ ตังแตงไทยนะไอ้เนาะ ครับ อันนี้ลูกละ 10 บาทมันก่อ ครับ แก่นละ 10 บาทพี่น้อง อุดหนุนกั๋นได้นะครับ กู้เย็นวันอังคารนะครับ เมื่อแลงนะพี่น้องเนอะครับ ตี้กาดสันขยอมนะครับ กาดนัดวันอังคารนะครับ อันนี้ก็มีกล้วยครับ ครับ มะนาว พริกแต้ครับผม ครับ ไปตังเพ อันนี้เป๋นไข่เป็ดก็มีนะครับ หลายอย่างหลายอัน บ่าหนุนพี่น้องเอ๋ย แกะเรียบร้อยนะครับ บ่าแตงนะ ถุงบ่าแปงครับ ถุง 10 บาทคนนี้ จ้ะ นักแต่นักว่าคนนี้ครับ
ขนุนอร่อยด้วย
ครับ บ่าหนุนหวานเนาะแม่เนาะ หวานพี่น้อง หวาน โอ้ นักขนาดนี้ โอ้ ตังเพเป๋นพริกเป๋นหอมพี่น้อง นี่ มีหอมเตียม หอมแดงนะครับ พริกแห้ง พริกป่นนะครับผม ก็หอมดองก็มี โอ้ เหมาะพี่น้องเหมาะ ของกิ๋นบ้านเฮาเลือกเอาเต๊อะนายนะครับผม ครับ นี่มะเขือส้มพี่น้อง มะเขือส้มเนอะ ครับ ตังเพจะเป๋นถั่วเน่าแคบ ถั่วเน่าแผ่นพี่น้องนะ หลายอย่างหลายอันนะครับเนอะ เรียนเชิญนะครับ ครับ ขอขอบคุณในการติดตามรับชมครับผม กราบขอบพระคุณนะครับ ครับ ตังเพก็จะเป๋น โอ้ หลายอย่าง พริกแห้ง พริกแต้พี่น้อง มะนาว ขิงนะฮะ อันนี้ส้มป่อยนะเนาะ ครับ ส้มป่อยก็มี น้ำผึ้งก็มีพี่น้อง ครับ ผักหวาน โอ้ ผักหวานนี่เหมาะนี่ ครับพี่น้องเอ๋ย หน่อส้มนะครับ บะขามเปี๊ยะนะครับผม มันอลู หน่อต้ม โอ้ เหมาะ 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 ครับ อันนี้ประเภทหน่อ หน่อดิบก็มีครับผม ครับ
มาแล้วครับ ไปแล้วเราลุง ไปพุ้นละครับ ไปสายบ้านใต้พุ้นละ
ตอนนี้ก็เป๋นย่างครับพี่น้อง มีไส้ย่าง หมูย่าง ไข่ปิ้งครับผมครับ ครับ ไอ้ไม้เท่าไหร่ครับไอ้
ไม้ 5 บาทครับ
5 บาทพี่น้องเนอะ 5 บาทกู้อย่างครับผม ตอนนี้ครับผม อุดหนุนได้ครับผม ตี้กาดนัดหน้าวัดสันขยอม กู้วันอังคารนะครับผม ครับ โอ้ ตังเพบัตรแต่งลายพี่น้องครับ
แต่งลายครับ
ครับ
แต่งลายค่ะ
บัตรแต่งลาย 15 ซาวครับผม ครับพี่น้องนี่เหมาะแล้วเนาะ มีกะทิพร้อมนะครับผม ครับผม
ไปเลยเนี่ย เออ มันตึงมีเนาะ เดี๋ยวก็มาเอา
เอาอย่างครับ